สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
ในช่วงที่แล้ว นอกจากปิงปองและนินิว จะไปเที่ยวกันในสถานที่ต่างๆ ทีมงานที่รักก็กลัวว่าเราจะเหงา มักจะหาอะไรให้พิธีกรเราทำตลอด สนุกสนานหาแน่นอน
มาที่กิจกรรมแรกของเราเลยก็คือ กิจกรรมปีนหน้าผาที่สวนไซโยกรีสอร์ทค่ะ
ชอบมากเหมือนจับ
ชอบมากอะไรมึงไม่ได้เล่นค่ะ
จับกระเทยมาทำทักมันมันเป็นทหารจับกระเทยมาทำอะไรโหดๆอ่ะ
ใช่ ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า กิจกรรมโหดๆเกือบทุกอย่างเลยอ่ะนี่นี่เป็นคนทำหมดเลย เพราะว่าด้วยหนึ่งน้ำหนักของปิงปองที่เลยแล้วก็สองด้วยความขี้ขลาด ขี้กลัวนะคะ เป็นเด็กตัวเล็กๆของปิงปอง ซึ่งนินิวก็จะรับเคราะห์เป็นคนทำคนเดียว
ลงคู่ดีที่สุด
เอวมึงไม่ต้องกลัวหรอก และตอนกระโดดลงมาไม่ต้องใช้เชือกเลยนะ กระโดดลงมาเฉยๆอ่ะ ได้เลยไม่ต้องกลัว และตอนนี้นะคะมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากค่ะ ด้านบนหอคอยตรงนั้นนะคะ เกิดเหตุสลดค่ะ ตอนนี้นะคะมีผู้ชายลักษณะตุ้งติ้งนะคะ ตอนนี้กำลัง ตัดสินใจ ตัดสินใจนะคะ ประชดชีวิตโดยการดิ่งพระสุธาลงมานะคะ
โอ้ย
อะไร
ใครดึงอย่าเพิ่งดิ
วิธีจับเชือกที่ถูกต้องอ่ะ ไม่ใช่จับอย่างนี้คล้องไว้สามรอบแล้วเอาดอกบัววางนี่อย่างนี้ เขาเรียกมัดตาสัง
ยืนตัวตรงยืนตัวตรงยืนตัวตรงทางขานิดนึงทางขานิดนึง
ขาสั่น
ทางขานิดนึง
ไม่เก่ง
เหมือนเราหงายหลังอ่ะ เหมือนเราหงายหลัง
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอเคดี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 
ลิซ่าเท่านั้น
ดีค่อยๆอ่าโอเคดีดีปล่อยมือสองมือ
ไม่เอา
ปล่อยได้เจ้าหน้าที่ถือไว้อยู่ safety ไปแล้วโอเคปล่อยปล่อยปล่อยได้ปล่อยได้มองกล้องมองกล้องได้นะ
สวยภาพสวยแดดลงด้วย
อ้าว
จะไปแล้วค่ะจะไปแล้วค่ะ
โอเค
มึงไปอยู่ค่ะ ไม่ได้ไปมึงกำลังอยู่ระหว่างทางค่ะ
แบบอย่างนี้เลยแบบอย่างเงี้ยแต่นอกเหนือจากกิจกรรมแบบสุดฮอลลีวูด adventure ของทางสวนไทรโยครีสอร์ทเนี่ย ทางรีสอร์ทเขาก็จะมีกิจกรรมแบบร่องแม่น้ำแควชมธรรมชาติเล่นน้ำ
ได้เวลาแดดร่มลมเย็นกันพอดี ที่สวนไทรโยครีสอร์ทเขาก็มีอีกหนึ่งกิจกรรม ให้ได้ไปซุ่มคลายร้อนกัน นั่นก็คือ การล่องแพในแม่น้ำแควน้อย แต่ก่อนจะลงแพไป ฟังพ่อเขาอธิบายกฎระเบียบต่างๆ เพื่อความปลอดภัยกันซะก่อนนะสาวๆ
เพื่อความปลอดภัยในการร่วมกิจกรรมทางน้ำนะครับเราจะมี staff นะครับมี staff พนักงานของเรา สี่ห้า ท่านนะครับลงไปดูแลความปลอดภัยให้ท่านข้อที่สองของมีค่าทุกชนิดนะครับเราก็ควรจะเก็บถอดเอาไว้ใส่กระเป๋าหิ้วไว้เพราะว่าเวลาเปียกน้ำแล้วมันจะหลุดออกจากตัวทำให้หล่นน้ำเสียหายได้เช่นสร้อยแหวนนาฬิกาแว่นตากระเป๋าสตางค์พวงกุญแจบ้านพวงกุญแจรถโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปนาฬิกากันน้ำออกสร้อยข้อมือต่างหูแหวนเพชรนะครับ
ว้าว Oh my god Oh my god it's a rapper
เมื่อกี้เหรอ
ช่วงนี้นะครับเรือของเราก็ออกจากท่าสวนสยโยกรีสอร์ทแล้วนะครับ ก็จะวิ่งตรงไป ตามตามแม่น้ำนะครับ จะผ่านทางรถไฟสายประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเป็นทางรถไฟ สายมรณะนะครับ
แล้วที่สำคัญรีสอร์ทเนี่ยคืออยู่ติดกับสะพานมรณะเลยซึ่งแบบว่าสามารถแบบเห็นรถไฟวิ่งเห็นอะไรอย่างเงี้ยตอนแบบชอบประวัติศาสตร์อยากจะไปศึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำที่สวนไทรโยครีสอร์ทเลยเพราะมีกิจกรรมสามารถทำเป็นทั้งครอบครัวเลย
เนี่ยอะไรที่มันต้องเลอะมันต้องเถอะอ่ะก็คิดถึงอันนี้ด้วย ที่เราไปจับปลาช่อน
ที่สิงห์บุรี
ตอนนี้เราอยู่กับอุปกรณ์การล่าสัตว์
พี่โปรดิวเซอร์คะวันนี้พอดีว่าแบบหลายๆเทปที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมที่แบบที่หนูทำก็ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงแล้ววันนี้หนูคือ ต้องพูดว่า เป็นประจำเดือนปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากจะยกย่อยเฉยได้ไหม
อ่าโอเค This is uh, my friend อ่ะ have a one month one time ไปจ้ะ
เออ
มึงไปยกยอเลยค่ะ
ชุดพร้อม อุปกรณ์พร้อม ลุยกันได้เลยจ้า สาวๆ เอาใจช่วยทีมหน่อย
คุณกิติคะ ตอนนี้เราอยู่กับชาวบ้านชาวสิงห์บุรีที่พบว่าพื้นที่นี้มีกระสือ แต่ว่าตอนนี้เรากลับมาพบกับชาวประมงที่เป็นชาวท้องถิ่น จะมาโชว์การหาปลาให้เราดูได้ดูกันค่ะ คุณกิติคะจริงๆด้วยไม่ใช่กระสือค่ะแต่ปอบมีอยู่จริงเขากินปลาสดๆจากคลองงงมากปอบช่วยด้วยค่ะ ที่หัวเวนรีบจับปลามาทำให้ได้ต้มยำทำแกงฉันจะได้ไม่ต้องไปซื้อของที่ตลาด
ดูเหมือนทีมจะดักปลาได้ตามที่ต้องการแล้วมาลุ้นกันว่าจะสำเร็จไหม
ว้าว มันมีเสี้ยนไหมแม่
ไม่มีไม่มีโอ้ย
โยนเลย
โยนเลยโยนเลย
โยนคุณบอลบอกเลย เย้ชุดชุด เย้ผัวจ๋าเก่งมาก
เฮฮาปนน้ำตาไหล ซึ่งไม่เพียงแต่สถานที่ท่องเที่ยว และกิจกรรมสนุกๆ ที่สาวๆเราได้ทำไปเท่านั้นนะ เรื่องอาหารการกิน รายการไปเที่ยวจ้า ก็จัดเต็มไม่แพ้กัน เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านอาหารอร่อย ในความทรงจำของสาวๆ จะมีที่ไหนกันบ้าง ช่วงหน้านะ